ากนะ ต้องคว้านต้องตัดออก กลางลำต้นออกก่อนครับ ต้องตัดต่ำๆนะ ต้องรีบตัดด้วย มดก็เยอะ มดคัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีหมู ก็เอาไปให้หมู เขาก็ชอบเหมือนกัน เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาไปเป็น อาหารพวกกระต่ายอะไรก็ได้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ทำกิจกรรมนิดหน่อยนะครับก็คือ ตอนนี้นะครับก็ได้กล้วยที่ปลูกไว้นะ ก็มีบางต้นนะครับที่ตัดออกไปแล้วนะตัดออกไปแล้วทีนี้ก็ ตัดเครือออกไปแล้วก็ยังไม่ได้เอา ต้นของเขาออกนะกอนี้นะ กอเล็กๆนะติดบ้านนะ เดี๋ยวนี้ก็จะเอาออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยโดยมีอุปกรณ์ก็คือเป็นมีด มีโต้นะเดี๋ยวจะตัดออกนะครับเพื่อที่จะเก็บไว้นะครับให้ เดี๋ยว ส่วนหนึ่งนะครับก็จะใช้ประโยชน์นะครับจากต้นกล้วยที่เราตัดไว้นะครับจะเป็นใช้ทำอะไรนะเดี๋ยวไปตัดมาก่อนเดี๋ยวตัดแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับว่าผมจะเอาต้นกล้วย ที่ตัดแล้วนะครับที่ตัดเครือทิ้งแล้วแล้วก็เหลือแต่ต้นเขานะจะเอาไปทำอะไรนะครับเพื่อนๆเนี่ย ส่วนต้นนี้ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชม ตัดแล้วก็ไปดูซิว่าผมจะใช้ประโยชน์ไปทำอะไรนะครับสำหรับ ต้นกล้วยที่ตัดเครือออกแล้วนะครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นกล้วยที่เราตัดออกไปแล้วนะ ตัดเครือออกไปแล้ว แล้วก็จะต้องตัดต้นออกเดี๋ยวค่อยๆเลาะเข้าไปครับ นี่ครับ เนี่ยต้นนี้ครับเพื่อนนี่ ต้นนี้เราก็ได้ตัดออกไปแล้ว เราก็จำเป็นต้องตัดนะตัดเครือออกไปแล้วก็ต้องตัดต้นเขาออกด้วยนะครับเดี๋ยว จะตัดให้อยู่ด้านล่างเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องตัดด้านบนออกสักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าต้นเขาใหญ่มากนะ ต้องฟันต้องตัดออก กลางลำต้นออกก่อนครับ เพราะว่าต้นเขาลำต้นเขาใหญ่มาก ล้มไปทางไหนเนาะ เราจะบังคับให้ล้มเข้ามาในบ้าน ไปทางนี้ โอ้ ลกจริงๆต้นใหญ่ ต้นใหญ่น้ำหนักก็เยอะนะเพื่อน โอ้โห ผมต้องลงช่องนี้ครับ โอ้ยมีช่องจะลง ต้องค่อยๆทยอยมาต้นนี้ โอ้โห ต้นใหญ่มากเพื่อน โอ้ หนักเอาการเลยนะครับ โอ้ต้นกล้วยก็มีมด ต้นกล้วยก็มีมดอีก มดคันนะครับเพื่อน นี่ก็ต้องตัดออกนะ ต้อง ตัดออกส่วนที่ใช้ได้ก็จะเป็นลำต้นนะเพื่อน ตัดออกเพื่อเตรียมเอาไปทิ้งนะครับ ยกมา นี่ครับส่วนที่เราจะใช้ก็จะเป็นลำต้นนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านนู้นอีก ลำต้นตรงนี้เดี๋ยวจะ นำไปทำอะไรเดี๋ยวพาเพื่อนไปทำนะครับเพื่อน นี่ก็เสร็จแล้ว เหลือตรงบริเวณต้นนะ ลำต้นนะที่ยังไม่ตัดออกเพื่อน ต้องตัดออกไม่งั้น ต้องตัดต่ำๆนะ ต้องรีบตัดด้วย มดก็เยอะ มดคัน ต้องพยายามตัดให้ต่ำที่สุดเลย ล้มแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนว่าผมจะเอาไปทำอะไรครับ นี่ได้มาแล้วครับเพื่อน หยวกกล้วยของเรานะ หยวกกล้วยของเรานะครับ เดี๋ยว เราจะมาทำการหั่นแว่นนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วเราก็จะนำไปให้ไก่นะครับเพื่อน นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีหมู ก็เอาไปให้หมู เขาก็ชอบเหมือนกัน นี่ครับหรือจะเอาไปเป็น อาหารพวกกระต่ายอะไรก็ได้นะ หยวกกล้วยเขาจะมีฤทธิ์แบบคลายร้อนนะเพื่อน นี่ครับแบบนี้ นี่ ยิ่งบางยิ่งดีครับ ตัดให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องไก่กันนะครับเพื่อนๆเนี่ย มีประโยชน์มาก เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องไก่กัน นี่เลยครับเพื่อน ไก่เขาก็จะชอบนะรุมแย่งกันเลย นี่ครับคลายร้อนให้ไก่ได้อย่างดีนะครับเพื่อนเนี่ย นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับหรือว่ามีต้นกล้วย อยู่ที่บ้านนะ ก็สามารถนำ ไปให้สัตว์เลี้ยงได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อย มองมุมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆตัดเอาหยวกกล้วยมาให้ไก่นะครับ หยวกกล้วยที่ตัดเครือแล้วก็ยังมีประโยชน์นะครับเพื่อนๆอย่าทิ้งนะครับ ทิ้งได้เป็นบางส่วนแต่ว่าหลายๆส่วนก็มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็เอามาให้เป็นอาหารสัตว์นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ